สวัสดีผู้ชมท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Kaotamm ใน channel Kaotamm Tech อีกแล้วนะครับผมและนี่คือคีย์บอร์ดดี อี พี เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> วันนี้เราพร้อมมากนะครับที่เราจะมาแกะกล่องกันนะครับ แล้วก็รีวิวไปเลยนะครับผมอ่าตัวนี้เนี่ยขออนุญาตแกะ ตัวนี้นะครับผมคือเจ้า Oker K เจ็ดสิบสี่ นะครับผมเป็นคีย์บอร์ดที่สายนะครับเป็นสายอ่าแล้วก็จะมีสีเนี่ยเลือกมากมายถึงสามแบบนะครับผมนี่เราเห็นแค่จริงๆมันมีสีนะในใน Shopee ที่ผมเห็นนะครับผมก็เป็น rainbow นะครับเป็นคีย์บอร์ดไซส์เล็กนะครับผมแล้วก็รับประกันสองปีอ่าอะไรก็กันไปยังไม่เห็นช่องไหนทำรีวิวก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะเอามาทดลองกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าอ่าอู้สวยงามนะดูว่าเขาให้อะไรมา นอกจากตัวคีย์บอร์ดไม่มีเลยนะครับไม่มีอะไรเลยนอกจากคีย์บอร์ดนะครับผมอ๋อมีมีมีเขาพูดพูดแล้วเดี๋ยวจะแบบว่าเขาขึ้นไปนี่เขามีใบรับประกันใช่ไหมเอ้ยเขามี manual มาให้นะครับก็คือคู่มือนะครับซึ่งที่คนส่วนใหญ่อือหือสามหน้านะฮะนี่มีฟังก์ชันมาให้นะอ่าโอเคแล้วก็ขอขออนุญาตนะครับตัวคีย์บอร์ดนะฮะผมโอ้สีขาวนะครับสุดยอดเลยตรงนี้ใส่วางโทรศัพท์วางอะไรต่างๆได้ยกตัวอย่างนะครับนี่เดี๋ยวเอาโทรศัพท์วางปึ๊บอ่าพอดีเป๊ะนะครับผมนี่มันขนาดแบบกระทัดรัดมากแล้วก็เป็นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยปะเออเทียบกับ Mechanical เดี๋ยวไปหยิบ Mechanical มาแป๊บนี่มาแล้วนี่เห็นปะเป๊ะนะครับก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับเป็นคีย์บอร์ดแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เออเหมือนอ่านะครับ layout ตามนี้เลยนะครับซึ่งทีนี้มาในถึงส่วนของปุ่มของคีย์บอร์ดนะครับก็จะมีข้างบนที่เป็นปุ่มฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็การเปิดอ่าเปิดไฟนะครับอันนี้ผมเสียบแล้วฮะเห็นไหมไฟติดแล้วเดี๋ยวลองดูแบบเต็มฮะสวยมากเลยนะครับใช้ได้ใช้ได้นะครับแล้วก็จะมีอ่า key function นะครับที่เขาแถมมาให้เรานะครับโอ้โหโฟกัสสิลูก <laughs> โฟกัสโฟกัสหน่อยลูกเออนะครับนี่เป็น key function ที่เขาแถมมาให้เรานะครับก็อ่าเขาบอกว่าฟังก์ชัน W นะครับสำหรับเอาไว้ใช้ปุ่มเนี้ย W A S D เนี่ยเป็นปุ่มขึ้นลงซ้ายขวานะครับอันนี้เราน่าจะมีเกมบางเกมที่ต้องใช้เนาะแล้วก็ฟังก์ชัน K นะครับสำหรับสวิตช์ไปเป็น breathing นะครับอ่ากดฟังก์ชันค้างแล้วกดปุ่ม K นะครับผมอ่าเป็น breathing แล้วนะครับผมอ่าแล้วก็เขาบอกฟังก์ชัน U เนี่ยจะ breathing faster นะครับลองดูดิมัน faster จริงป่ะนี่ faster จริงนะครับแล้วก็ฟังก์ชัน J นะครับ Bleeding ช้าลงนะครับ ไม่รู้ U กับ J เนี่ยมันย่อมาจากอะไรนะ เออ แล้วก็ O light up L light quick N R ก็คือเพิ่มแสงลดแสงนะครับ ต้องสลับก่อนปะเออ แล้วก็กลับมาเป็นปกติก็คือฟังก์ชัน K ก่อนแล้วค่อยฟังก์ชัน O นะครับ O นี่ light up อันนี้น่าจะสุดแล้วเนาะ แล้วก็ L wick ลงไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม หนึ่ง สอง สาม ไฟสว่างสามระดับ ถ้ารวมมืดก็สี่ระดับนะครับ ก็คือสามระดับนั่นแหละ เออ แล้วก็ต่อไปก็ฟังก์ชันกับ Windows Key นะครับ ก็เป็น Lock Windows นะครับ ไม่มีอะไร ฟังก์ชันตัวหนอนเป็น E S C ฟังก์ชันก็เป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ถึง เอฟ สิบสอง นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ฟังก์ชันบวก backspace เป็นปุ่ม delete นะครับ อ่า เพราะเขาไม่มีปุ่ม delete มาให้ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะ ฟังก์ชันแล้ว backspace delete ได้นะครับผม โอเค อ่ะ ทีนี้เข้าเว็บ Microsoft นะครับผม Test Anti Ghosting นะครับผม ก็อ่ะลองดูนะฮะ นี่อยากจะบอกว่าผมเนี่ยกดลงไป พร้อมกันนะครับ ประมาณ สิบสอง ปุ่มนะครับ สิบสาม ปุ่มสูงสุดเนาะ ฝั่งเนี้ยก็จะได้เยอะหน่อยตามปกติ แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งขวาเนี่ยจะได้น้อยหน่อยนะครับ ก็ตามปกติเหมือนกัน จริงๆคีย์บอร์ดพวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะด้วยราคาของมันนะครับ มันไม่สามารถทำรองรับการกดหลายๆคีย์แบบว่าเยอะๆได้เหมือน Mechanical ใช่ไหม ก็ตามนั้นนะครับ คีย์บอร์ดปุ่มยาง Rubber Dome เนาะ ทีนี้ไปฟังเสียงกันดีกว่าโอเคครับ และนั่นคือทั้งหมดของเจ้า Oker K เจ็ดสิบสี่ นะครับ ซึ่งเอาจริงคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น Rubber Dome เนี่ย เราค่อนข้างเห็นกันเยอะแล้วในท้องตลาดนะครับผมก็หลายคนเนี่ยชื่นชอบคีย์บอร์ดไซส์นี้ แต่ก็ไม่อยากจะใช้ Mechanical ด้วยข้อจำกัดต่างๆ บางคนก็อยากใช้นะ แต่ใช้ไม่ได้ หรือว่าบางคนก็ไม่อยากใช้นะครับ หรือว่าด้วยราคาด้วยอะไรเงี้ย ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ อืม ผมเห็นหลายๆค่ายอย่าง Oker นับโว หรือว่าค่ายอื่นๆ มากมายที่ที่ผมถ่ายๆ Shopee ดูเนี่ย เออเขาเขาก็เริ่มลงมาทำตลาดนี้กันนะครับ ซึ่งเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมนะครับผม อันนี้เราพูดได้เพราะเราซื้อมารีวิวเองนะครับ ก็ถ้าถามผมนะ เรารู้สึกว่าเราอยากจะให้มันพัฒนาอะไรก็รู้สึกว่าอยากจะให้มันมี wireless ไหนๆมันก็มีช่องไว้วางโทรศัพท์วางอะไรแล้ว คือเราเข้าใจว่าเอาไว้วางโทรศัพท์เนี่ยเผื่อดูซีรีส์ปิดเสียงเปิดซับแล้วก็ทำงานไปด้วยอะไรเงี้ย คือผมเข้าใจผมเข้าใจเพียงแต่ว่าไหนๆขนาดนี้แล้วอย่างเงี้ย บางคนอยากจะใช้แบบ เอ๊ะ คือเข้าใจว่ามันไม่มีใครมาพิมพ์ advance ในโทรศัพท์ขนาดนั้นหรอก เพียงแต่ว่าถ้ามันจะต้องใช้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย ไหนๆก็มากิมมิคขนาดนี้ ถ้าพัฒนาต่อเป็นรุ่นบลูทูธจะน่าสนใจมาก แต่ราคาก็จะเพิ่มขึ้นด้วยถูกป่ะ อ่า แล้วก็ เอ่อ ตัวสกรีนนะครับ ตัวสกรีนเนี่ยชัดเจนดี แต่ว่าถ้าปิดไฟเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมองยากนะครับ คีย์บอร์ดราคาประมาณนี้หลายแบรนด์นะครับ สามารถทำให้ปุ่มมันทะลุแสงขึ้นมาได้ แต่ว่ามันจะเป็นไซส์ full size มันจะไม่ใช่แบบ อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ หรือว่าจะเป็น เทนคิเลต เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนั้น มัน มัน มันก็ต้องแลกๆกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เอ่อ มันอาจจะไปเสียค่าพัฒนาส่วนนี้ แต่อนาคตถ้ามันขายดีนะครับ ผมก็อยากจะบอกไปถึงผู้ผลิตว่า เอ้ย ทำแสงลอดขึ้นมานะครับ ไหนๆก็ทำมาแล้ว มันจะได้ช่วยเสริมนะครับ ให้คีย์บอร์ดเนี่ยมัน functional ในการใช้งานมากขึ้น คือมันไม่ใช่แค่ความสวยความงามนะ เออ เรื่องแสงเนี่ยมัน มันเอาไว้เพื่อเป็นประโยชน์ในการใช้งานด้วย เพราะอย่างที่เราเห็นคีย์บอร์ด Mac คีย์บอร์ด เอ่อ Logitech คีย์บอร์ดอะไรต่างๆ คือเขาใส่มาเนี่ยมันไม่แสงที่เขาใส่มาเนี่ย มันไม่ได้เพื่อความสวยงามอย่างเดียว มันเพื่อเพื่อ usability ในการใช้งานไง เพราะฉะนั้น อ่ะ โอเค ถึงคุณจะเป็นคีย์บอร์ดราคาถูก แต่ถ้าคุณใส่มาเนี่ย มัน มันก็เกิดมาเป็นคีย์บอร์ดเพื่อการใช้งานจริงๆอ่ะ หลายคนก็บอกว่า เอ้ย ไม่ต้องเอาไปเล่นเกม คีย์บอร์ดใช้งานจะอะไรมาก ก็นี่แหละครับ เพื่อความใช้งานนะครับผม วันนี้ประมาณนี้นะครับ มากันให้หายคิดถึง ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกินกล่องแก้ว <laughs> กดกระดิ่ง กดอะไรกันเอาไว้ได้นะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผม เจอกันกับคีย์บอร์ดดีรีวิว อี พี ต่อไปนะครับ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ว่ามาแน่นอนนะครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ